สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้บ้านสวนลุงติ่ง นำมาชมบอนกระดาษด่างที่ ผมเลี้ยงมาตั้งแต่สมัยเขายังเป็นเบบีนะครับ ต้นเล็กนิดเดียวนะฮะ ตอนที่ได้มาเนี่ยก็มีแค่สามใบเล็กๆจิ๋วๆนะครับ ก็คือใบนี้นะครับ เท่าปลายโป้งเองนะฮะ เล็กมากๆนะครับ แล้วก็ใบนี้นะครับ หลังจากเลี้ยงนะครับ เขาก็เริ่มแทงหลอดออกมานะครับ ครั้งแรกที่แทงออกมาเนี่ย ก็เป็นตัวนี้เลยนะครับ เขียวทั้งใบเลยนะครับ หลังจากที่ตอนได้มาครั้งแรกเนี่ย เห็นไหมฮะสามใบล่างสุดเนี่ย จะด่างทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มีใบไหนเขียวเลย พอขึ้นเริ่มขึ้นใบที่สี่นะครับ ออกมา เขียวทั้งใบเลยนะครับ ก็ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเขากลับมาเขียวขนาดนี้ แต่ก็คิดในใจว่าเออดีเหมือนกันเนาะ ใบเขียวๆมีคลอโรฟิลเยอะจะได้สังเคราะห์แสงแล้วก็แข็งแรงเติบโตไวนะครับ หลังจากนั้นใบที่ห้านะครับ ก็ออกมานะครับ ก็กลายเป็นใบนี้นะครับ ใบที่ห้าก็เริ่มกลับมา มีด่าง นิดๆหน่อยๆนะฮะกระจายกระจายสวยงามนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะฮะ ก็กลายเป็นใบที่หกนะครับ ซึ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมฮะใบที่หกเนี่ยครึ่งฝ่ามือละจากเจ้าจิ๋วเล็กๆสามใบแรกที่ อ่าเล็กจิ๋วนิดเดียวนะฮะ ก็กลับมาด่างสวยงามนะฮะ นะครับหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก แล้วอันนี้คือใบสุดท้ายที่เพิ่ง คลี่ใบออกมานะครับ กลับมาเขียวอีกรอบแล้วนะครับ นี่ก็แสดงว่าถ้าเราเราเลี้ยงบอนกระดาษมาเรื่อยๆเนี่ยนะฮะ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับว่า เขาจะกลับมาเขียวบ้างสลับกันไปมาอย่างนี้นะครับ เขียวด่างเขียวด่างนะครับ ก็เลี้ยงง่ายโตดีนะฮะ ก็ไม่แปลกอะไร ส่วนดินผสมที่ผมใช้ปลูกนะฮะ เมื่อก่อนเนี่ยตอนปลูกบอนกระดาษต้นเนี้ยผมใช้อ่าเป็นเพอร์ไลท์ผสมหินภูเขาไฟนะครับ แล้วก็ อ่ามูลไส้เดือนนะครับ เพอร์ไลท์หินผสมมูลไส้เดือนแล้วก็พวก อ่า ดินใต้ต้นไม้ต้นไผ่แถวๆบ้านนะฮะเอามาผสมกัน นะฮะแล้วก็ตอนแรกไม่มีมะพร้าวสับโรยนะฮะ แต่พอปลูกไปวันแรกเนี่ยปรากฏว่าไม่ทราบว่ามีอะไรมาเขี่ยนะครับทะลุไปจนถึงรากเขาเลยผมก็เลยเอามะพร้าวสับ มาโรยกันไว้อีกชั้นหนึ่งนะฮะเผื่อมีอะไรมาเขี่ยจะได้ป้องกันได้ในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็รักษาความชื้นได้ในตัวด้วย นะครับ หลังจากนั้นไม่นานนะฮะ เขาก็เติบโตขึ้นมาอย่างที่เห็นนะฮะจากแค่ใบเล็กจิ๋วนิดเดียวเห็นไหมฮะ แล้วก็ค่อยเติบโตขึ้นมาจนตอนเนี้ย ใบเกือบเท่าฝ่ามือเลยนะครับ ซึ่งก็ในเวลาแค่ ไม่กี่น่าจะสักเดือนเดียวครับจาก สามใบแรกก็กลายเป็นเจ็ดใบที่โต ประมาณฝ่ามือแล้ว แสดงว่าเขาก็คงจะชอบสูตรดินนี้นะครับ ก็มี เพอร์ไลท์ทำให้โปร่งนะฮะแล้วก็หินภูเขาไฟซึ่งมีธาตุอาหารเล็กน้อยแล้วก็โปร่งเหมือนกัน แล้วก็ มูลไส้เดือนนะฮะซึ่งเป็น ปุ๋ยที่ดีนะครับ แล้วก็มะพร้าวสับนะครับสี่อย่างนะฮะแล้วก็ใส่ ดิน ปกติเข้าไปนิดหน่อยนะฮะ แสดงว่าความโปร่งเนี่ยช่วยให้เขาเติบโตได้ดีนะฮะ แล้วก็กระถางที่ผมเลือกใช้เนี่ยนะครับ ก็เป็นกระถางที่ ทรงไม่ลึกนะฮะแต่กว้าง เพราะเท่าที่ผมทราบมานะครับว่า บอนกระดาษเนี่ยเขาจะแผ่รากไปในทางกว้างไม่ลงลึกมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใช้ ที่ปลูกที่เป็นลักษณะกว้าง รากเขาก็กระจายได้ดีหาอาหารได้ดีนะครับ ก็ทำให้ดูแข็งแรงนะครับผมพิสูจน์จากต้นนี้นะครับต้นที่ผมปลูกเองแล้วก็ทดลองเอง ซึ่งผลที่ออกมาก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ เพื่อนๆก็ลองดูนะครับถ้าเริ่มปลูกบอนกระดาษด่างจากต้นเบบีนะครับ ก็ลองใช้สูตรนี้ดูกระถางกว้างๆไม่ลึกมาก แล้วก็สูตรดินที่โปร่ง มีความชื้นแต่ไม่แฉะนะฮะรากเขาจะได้ปลอดภัยไม่เน่านะครับ ต้นนี้ผมวางไว้รับน้ำฝนเลย แดดร้อยฝนร้อยนะครับผมฝึกเขาแต่เด็กเพื่อให้เขาได้แบบ ต่อสู้กับธรรมชาติไปเลยฮะเห็นไหมฮะสังเกตใบเมื่อคืนฝนตกหนักมากครับตอนนี้ใบเขาก็ยังเปียกแฉะอยู่เลยนะครับตอนที่ผมเอามาถ่ายคลิป ก็ลองดูนะครับ แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับเพื่อนๆที่สนใจจะเลี้ยงบอนกระดาษด่าง ที่เริ่มจากต้นเบบีที่ใช้ทุนไม่มากในการ ซื้อหามานะครับก็เอามาใช้ดูนะครับวันนี้คงพอแค่นี้ก่อนนะครับคร่าวๆแล้วพบกันใหม่ตอนเขาโตผมจะมาอัปเดตขึ้นเรื่อยๆนะครับว่าเขาโตแล้วเป็นยังไงนะครับขอบคุณครับผมที่รับชมและติดตามบ้านสวนลุงติงวันนี้ขอ จบคลิปไว้เท่านี้นะครับขอบคุณครับ